ออกกลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขับให้ดูนะครับ HINOMOTO E2304 สองเพลาพร้อมใช้งานนะครับ 23 แรง เดี๋ยวขับให้ดูเลย นี่ครับ อัตราการเร่งดี นี่เช็คเกียร์ก่อนนะครับ เมื่อกี้ล็อกเบรกมือไว้นะครับ นี่เครื่องดีครับ เครื่องดีไม่มีไอ พร้อมใช้งานนะครับ รูปร่างสมส่วนนะครับกระทัดรัด ไม่เล็กไปไม่ใหญ่เกินไปครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่คล่อมงานนะครับคันนี้ นี่ครับ สวยเลยครับคันนี้ อันนี้คือกล้องสดนะครับ ไม่เฟกไม่แต่งนะครับ รายละเอียด 1080p ครับ อันนี้กำลังถอดป้ายออกนะครับ สนใจนะครับ 0878264210 หรืออีกเบอร์ครับ 0887676401 นะครับ ดูรถได้นะครับ ที่ตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี มีบริการนะครับ จัดส่งได้ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศไทย นี่นะครับ HINOMOTO E2304 สองเพลาครับ สวยพร้อมใช้งานนะครับ สวยจริงไม่จกตา ก็วันนี้นะครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ